วันนี้มาดูภายในรถพยาบาลนะ ตรงนี้เดี๋ยวรถภายในได้ไหมครับ อันนี้รถภายในดูได้ไหมครับ
กุญแจเป็นล็อกครับ
อ๋อ ตรงนี้ดูก่อนครับ
อันนี้ก็ล็อกบ่
อันนี้ก็เป็นภายในครับ ตัวนี้ครับก็ นี่ครับก็ โอ้ ภายในครับ ดูนะครับ นี่ครับปิดก่อนครับ นี่ก็ปิด นี่ครับก็ตัวนี้จะเป็นภายในของรถพยาบาลนี้ อันนี้เป็นเจคเชอร์ครับ ตัวนี้เป็น จะเป็น ตัวนี้จะเป็นแอร์ ตัวนี้จะเป็นที่เปิดได้ครับ ตัวนี้จะเป็นเปิดนี่ได้ครับ ตัวนี้เปิดไม่ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นเปิด ตัวนี้เปิดได้ครับ ตัวนี้เป็นที่ภายในครับ ตัวนี้ เปิด นี่ติดกันครับ ตัวนี้เป็นนะครับ เปิดไม่ได้ครับ ครับก็ นี่ครับก็ตอนนี้นะครับ เป็นภายในครับ นี่ครับเปิดไม่ได้ครับ ตัวนี้ติดกันครับ นี่ก็นะครับ นี่ก็ภายในจะเป็นกระเป๋ายาครับ ตัวนี้เป็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับ ที่วางครับ นี่เป็นบอร์ดเสียงครับ ตัวนี้เป็นพยาบาลครับ นี่ครับก็ตัวนี้ได้แล้วครับ นี่เป็นครับก็นะครับ นี่เป็นตัวนี้ล็อกครับ นี่ก็นะครับ นี่ก็ นี่เป็น จะเป็นนะครับ เป็นรถพยาบาลสองคันครับ นี่ครับ ก็นะครับ ก็รถพยาบาลดูภายในสองคันครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นนะครับ เปิดไม่ได้ครับ ตัวนี้เปิดไม่ได้ ตัวนี้เป็นเปิดไม่ได้ครับ นะครับ ก็สารภาพนะครับ ก็นะครับ นี่ครับ ภายในครับ ดูเรียบร้อยครับ อันรถตู้เปิดบ่ได้เลยครับ รถตู้เปิดไปได้บ่ครับ เปิดภายใน
มันรถส่วนโตเพิ่น
อ๋อ
ถ่ายบ่ได้เลย
อ๋อ ถ่ายบ่ได้ อันนี้ถ่ายได้บ่รถพยาบาล
จริงๆ เขาก็บ่ให้ถ่าย
อ๋อ ฉันบ่ได้ถ่าย ครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ